สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ วารี PearKaPutt Channel นะคะ ภาพบรรยากาศคุ้นๆเนาะมาอีกแล้วค่ะ มาซื้อของเข้าร้านกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปดูซิว่ามีอะไรแปลกใหม่จากคราวที่แล้วหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆ ไปกันค่ะ อันนี้เป็นรถเข็นที่เราจะใช้นะคะ เพื่อนๆ ดูซิเราเจออะไร โอ้โห มีคนลืมโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปให้เจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของเขาคงมาติดต่อ เอากลับไปเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน อันนี้ตอนเราเข้ามาเราก็จะต้องสแกนบัตร member ก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะเข้าไปข้างในได้ มาถึงก็ สับปะรด ก็มีพวกกล้วย มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่จะเยอะมาก ฝรั่งชอบกินมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็เป็น สควอช หัวมัน อ๋อ อันนี้เป็นฤดูกาล ใบไม้ อะไรนะ fall ละฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะ ฤดูการ โอเค เราต้องการจะไปดูขวด ขวด ขวดที่เอาไว้เหมือนกับ <coughs> อย่างเงี้ย แบบใส่นมคีเฟอร์นะ แต่เขาไม่มีแบบ เป็นขวดพลาสติกเล็กๆเนาะ อันนี้เป็นพวกมิกเซอร์เครื่องแบบคนที่เขาทำบาร์ full bar อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขายพวก mix drink อะไรประมาณนั้น แล้วก็พวก cutting board พวกมีด อุปกรณ์ temperature วัด temperature อะไรประมาณนี้นะคะ ที่คีบ no ไม่ได้จะเอาอะไร กระทะ โอ้ ไอ้นี่ไหมเพื่อนๆ อะไรนะ ไข่กระทะไง <laughs> ไข่กระทะ อันนี้เป็นพวกขวดซอส ขวดซอสที่บีบซอสทั้งหลายนะคะ ร้านอาหารน่าใช้แบบนี้ อันนี้ก็เป็นพวก อ่า เบเกอรี่ พวก ที่ตักที่สกู๊ปไอติมแบบ scoop cookie dough อะไรประมาณนี้นะคะ เราเข้ามาในตู้ผักเหมือนเดิมนะคะ จดมาว่าจะเอาอะไรบ้าง แต่พอมาถึงที่นี่แล้วก็ ลืมน่ะ ลืมดูพวกพริกพวกอะไร เราก็ เดินเหมือนเดิมนะคะ เราผู้สาวขาเลาะ เอาพริกไปหนึ่งถุง อ๋อเขาไม่มีพริกแบบที่เรา ต้องการน่ะ ฮาลาพิโน่น่ะ เอาไปปั่นเป็นพริก อ่า อะไรนะ ปั่นเป็นพริกกะเพราไง มะนาวเหลืองถูกนะเนี่ย อันนี้ห้าบาทเอง ข้างนอกนะเขาขายลูกหนึ่งบาท ลูกละบาทน่ะ อันนี้เป็นพวกพริกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เอาพริก เรามาเอาบรอกโคลีฝั่งนู้นเป็นชีส ไปหาบรอกโคลีกันนะคะ เล็กตัสก็ไม่เอาวันนี้ ดีเลยหนักยกไม่ค่อยไหว อันนี้เป็นโลเมนผักสลัดนะคะ ไปใกล้ๆบรอกโคลีโอ้ยบรอกโคลีแพง ลังเกือบสามสิบเหรียญนะเพื่อนๆ เอาไงดี เดี๋ยวเผื่อราคามันเปลี่ยนแปลงเอาแค่ลังเดียวก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยว เพื่อนๆดู เห็นไหม สวยงามตามท้องเรื่อง ถอยก่อน ถอยก่อน ยกหนึ่งลัง ก็ลังนี้แหละ ติดอะไรฉันมา ฉันไม่เอาของแถม เอาขึ้นไป มะนาว มะนาวลังละยี่สิบแปดบาท ยังไม่ถูก เรามาเอาเห็ดนะคะ มัดรูมเป็นแบบนี้ ที่นี่เขาใช้มัดรูมแบบนี้กันนะคะ ลังหนึ่งสิบหกแปดห้า ไม่รู้ถูกหรือแพงแต่ ต้องเอาก็เอาไปนะคะเพื่อนๆ ไปหนึ่งลัง เราก็จะเอาแครอทด้วยนะคะ มีหลายไซส์ถุงเล็กหัวเล็ก โอ้ยหัวเล็กขี้เกียจปอก อันนี้ถุงใหญ่แต่ก็หัวเล็กเหมือนกัน แต่ก็ต้องเอาเอาไปหนึ่งถุงนะคะ ไปหนึ่งถุง เดี๋ยวเราไปดูซีฟู้ดกัน อันนี้อะไรเนี่ย ปลาแห้ง ปลาอะไรวะ ถ้ามองถ้าไปเจอตามพื้นนึกว่าท่อนไม้นะเพื่อนๆ <laughs> เนี่ย แซลมอน อ๋อ smoked salmon ที่เขาไปทำพวกซูชิหรือพวกฝรั่งเขาก็ไปกินกับชีสหรือไปทำอะไรกับของเขาน่ะเนาะ แต่เราไม่กินปลาเราเลยไม่รู้ โอเค อันนี้เป็นเนื้อปูนะคะ เนื้อปูหนึ่งพาวประมาณครึ่งกิโลห้าหกเหรียญ อันนี้ก็เป็นแบบ แบบแพง ปลาหมึก ปลา อ่า red snapper เอ่อ red tilapia มันบ้านเรานี่อะไรวะ อันนี้ striped bass กุ้ง แซลมอนนะคะ เราจะมาดูปลาหมึก อันนี้เป็นพวกที่เขาซื้อไปทำซูชิ แต่เราอยากได้ปลาหมึก เอาไปย่างกินเนาะ แต่ว่า ไม่มีหรอ โอเค เป็นพวกหอยนะคะ อันนี้หอยแช่อยู่ในน้ำแข็ง อันนี้ Little Neck อ๋อ Top Neck แล้วก็ Little Neck แล้วก็มีหอยนางรมนะคะ Oyster ห้าสิบตัว สามสิบสองบาท สามสิบสองบาทห้าสิบ ดูเฉยๆ เพราะเราแกะไม่เป็น แต่ชอบกิน แต่วันนี้ไปก่อน มันแค่พามาดูนะคะ เดี๋ยว ไปดูในตู้อีกตู้หนึ่งซิจะมีปลาหมึก แบบที่เราอยากได้หรือเปล่า ตู้นี้เป็นซีฟู้ด นี่นะคะ ปลาหมึก ปลาหมึก อันนั้นเป็นปลาชุบแป้งทอด อนนท์บอกไม่อร่อย ปลาหมึกวง นี่ก็เป็นพวกปลาที่เขาตัดเป็นชิ้นๆให้แล้วนะคะ เขาเรียกว่า portion control คือคือเขาทำเป็น portion มาให้เราแล้ว five pound eight ounces ฝามันเปิดแล้ว ถ้ากล่องที่ฝาเปิดแล้วเราก็จะไม่เอานะคะเพื่อนๆ เผื่อมีคนหยิบของออกไป อันนี้เป็นหมู สันในนะคะ สันในซื้อไปเผื่อทำอะไรกินกับลูกพรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้เราหยุดอยู่บ้าน โอเค เผื่อไปทำชาบู อันนี้ขาหมู ขาหมูมันจะเป็นแบบขาหน้า ขาหน้ามันจะมีขาหน้าขาหลังอะไรอย่างนี้นะคะ pork butt แต่วันนี้เราไม่เอา เราเอาแค่นี้ อันนี้เอาไปทำกินกับลูกนะคะ เดี๋ยวเดินไปเอารถก่อน นี่วันนี้ของเราเราซื้อน้อย นิดเดียว ไปต่อนะคะ นม กับชีส ตอนนี้น้องแพรคุณหมอสั่งให้เพิ่มน้ำหนักนะคะ เพราะว่าน้องแพรน้ำหนัก น้อยไปหน่อย จะต้องดื่มนม ที่มีพวก carb เยอะๆ ไขมันสูง full fat อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่นี่ไม่มีแบรนด์ที่น้องแพรเขาดื่ม โอเค แล้วเราออกไป ข้างนอกแล้วนะ นี่ก็เป็นพวกถุงขยะ กล่อง พวกแพ็ค กล่องเหมือนกับว่าพวก อะไรอ่ะ พวกกล่องเค้ก กล่องเบเกอรี่ อะไรพวกนี้นะคะ กล่องพิซซ่า เช้าๆมาพนักงานเขากำลังเรียงของ จานโฟม จานกระดาษ แต่ว่าเมืองที่เราอยู่เขาไม่ให้ใช้โฟมแล้วนะคะ อันนี้กำลัง เดินไปหาลาย โชคดีว่าวันนี้ โอ้ยแถวไม่ยาวเมื่อก่อนนี้นะ คราวที่แล้วจำได้ไหมเพื่อนๆเราอยู่ตรงนี้แหละ สำหรับรอลาย แต่วันนี้ลายสั้น อ้อ ค่อยชั่ว ไม่ น่าจะไม่นานเท่าไหร่ มาดูฝากล่อง ฝากล่อง อันไหนๆก็ไหนๆแล้วเอากล่องไปด้วย ไหนๆก็มารถก็ว่างนะคะเพื่อนๆก็เอากล่องติดไปแบ่งเบาภาระโต้งวันที่โต้งต้องมาซื้อของ เขาจะได้ไม่ต้องขนเยอะ ทยอยช่วยกันขนขนไปนะคะ มาต่อแถวละต่อแถว <laughs> ขับซิ่งจังเลย เอาของมาลงมาเร็วมาก แล้วก็ถอยต่อไป ฟ้าบ ขับซิ่ง เนี่ยนะคะเพื่อนๆก็เป็นชีวิตประจำวันของคนทำงานร้านอาหารเนาะ ก็เนี่ยทำวนๆกันไป ถ้าไม่ได้ทำ side job ที่ร้านก็ออกมาซื้อของไปส่งเดลิไปอะไรประมาณนี้นะคะ ชีวิตอเมริกาก็ไม่ได้สบาย แต่ก็ไม่ได้ว่าลำบากถึงขนาดที่ว่าโอ้ยอยู่ไม่ได้ทำไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ขนมปัง เมืองฝรั่งเป็นเมืองที่คนเขากินขนมปังเป็นอาหารแทนเหมือนอย่างเรากินข้าวนะคะ ขนมปังก็จะมีสารพัดแบบ ฮอทดอกเบอร์เกอร์ซับ อ่า แล้วก็ขนมปังสไลด์มีทั้งแผ่นหนาแผ่นบาง โอ้ย เขาก็ไปใช้กันแต่ละอย่างนะคะ มีทำมาจาก แป้งข้าวโพดบ้าง แป้งมันฝรั่งบ้าง แป้ง อะไรวะ แป้งสาลีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีหลายแบบเลย แต่เราก็ไม่เข้าใจหรอกว่า เอ้ย ขนมปังแบบไหนมันเหมาะกับการที่เขาจะเอาไปทำอะไรนะคะ เนี่ยนะ เสร็จแล้ว Thank you Thank you same to you เราเอาโทรศัพท์ให้กับ พนักงานที่นี่ไปแล้วนะคะ เขา เขาก็ยกขึ้นมาดู เขาก็บอกว่า โอ้ มี missed call มาหลายอันเลย คิดว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะ แบบโทรตามหากันเองอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เราเห็นแวบๆเมื่อกี้ว่ามี missed call แบบยาวเหยียดเลยนะคะเพื่อนๆ เป็น iPhone รุ่นอะไรอะรุ่นสามตาที่มันมีสามตาเราก็เราก็เรียกไม่ถูกเรา low tech เราไม่รู้หรอกมันเรียกรุ่นอะไร เพราะของเรายังมีสองตาอยู่เหมือนเดิม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราต้องเอาของไปขึ้นรถก่อนนะคะเพื่อนๆ ต้องไปยกของขึ้นรถ ถ้ามาซื้อของที่นี่นะคะ ต้องบริการตัวเอง ช็อปเองยกเองขนเองนักเลงพอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ กลับร้านกันแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าไงไปหาอะไรกินดีกว่าหิวแล้ว เลยเวลากินแล้วนะคะ คีโตกิน สิบเอ็ดโมงนี่เที่ยงแล้วค่ะ ถ้าไงเดี๋ยวกลับร้านกันนะคะ
กลับมาถึงร้านแล้วนะคะเพื่อนๆหิวมากเลย แล้วเราก็กินคีโตใช่ไหมคะ ก็ต้องรีบเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ผัดกะเพราอ่ากะเพราหมูกะเพรา อะไรอะ ข้าวดอกกระหล่ำกะเพราคลุกนะคะ เป็นกะเพราหมูแล้วก็เอาข้าวดอกกระหล่ำลงไปคลุกนะคะ แล้วก็มีไข่ต้มสองฟองมะเขือ แล้วก็มีผักสีเขียว ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะคะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย